สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวท้องใหญ่ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ ชื่อว่านางเมษา กำหนดคลอดวันที่ 23 พฤษภา นี่ค่ะ เดือนนี้ละ อีก 5-6 มื้อ ท้องเพิ่นใหญ่แล้ว ฟังเสียงเพิ่นกินหญ้า เสียงกินหญ้า หย่ำหญ้า คือเป็นตาแซ่บแท้ เมษา หูเพิ่นบ่ดำนะคะ เป็นงัวหูแดง สีหัวเพิ่นก็แดง งัวบ่ค่อยแดงปานใดค่ะ แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นไคแน่อยู่ เนื้อหนังเพิ่นไคแน่อยู่ สูงประมาณ น่าจะถึง 140 อยู่มั้ง น่าจะถึง 140 อยู่ เบิ่งนมเพิ่นกำลังสิไข่ค่ะ นมกำลังไข่ บายนมแหน่ บายนมแหน่ นมกำลังสิไข่ ใกล้คลอดแล้ว เอาลูกสาวหรือลูกชายแม่ หึ เอาลูกสาวหรือลูกชาย <laughs> มีความรู้สึก เจ้าของมีความรู้สึกว่าสิได้ลูกสาวค่ะ อยากได้ลูกสาว อยากได้ตัวแม่ อยากได้ตัวแม่เนาะแม่เนาะ เอาลูกสาวให้แม่นุชแหน่เด้อ มาลุ้นซอยกันค่ะ ว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่ ท้ายเพิ่นก็เริ่ม ท้ายก็เริ่มบุบๆ เข้าจักหน่อย มันเพศเพิ่นก็ใหญ่ละ โยดลงเบิดละ เป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่ง งัวท้องใหญ่ๆ เป็นตาเบิ่งแฮง เกี่ยวหญ้าซิกแนวให้กินค่ะ หญ้าซิกแนวเลื่อย เนี่ย เพิ่นเป็นลำจั่งซี้ ส่ำนี้กำลังพอดีกิน แต่คันเพิ่นยาวแฮง เพิ่นสิทับกัน ล้มทับกัน แล้วเพิ่นสิเหลืองแบบนี้ เพิ่นจะบ่ค่อยกิน หญ้ายาวไวแฮงค่ะ อันนี้เกี่ยวไปประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นก็ยาวละ งัวกินนำบ่ทัน หญ้ายาวก่อน งัวบ่หลาย งัวสามตัว เห็นเพิ่นกินหญ้าได้ก็ม่วนนำเพิ่น เดี๋ยวจักหน่อยก็มีงัวน้อยมาแล่นเล่นแล้ว ตัวนี้ซื้อมา มาอยู่นี่ ซื้อเข้าเดือนเมษาปีที่แล้วค่ะ น้องเพิ่นเอามา น้องเพิ่นซื้อมา แล้วเอามาลงรถอยู่หน้าบ้าน ก็ซื้อต่อเพิ่นเลย เพราะว่ากำลังหางัวเข้าคอกพอดี เพิ่นบ่ทันได้จูงไปคอกเพิ่นอยู่ ซื้อต่อเลย ซื้อง่ายหลาย ตอนนี้ท้องใหญ่แล้ว มีคนมาให้ราคาอยู่เลยค่ะ แต่ว่าบ่ขาย เพราะว่าบ่มีงัวสิขายแล้ว เอาไว้เบิ่งผลงานเพิ่นก่อน ลูกของผสมพ่อ KF31 ผสมพ่อพันธุ์ KF31 ไว้ อยากเห็นผลงานเพิ่น บ่ฮู้สิคุมสีได้บ่ แต่ว่าเนื้อหนังแม่เพิ่นก็ไคแน่อยู่ พ่อพันธุ์ KF31 นี่ก็เพิ่นให้เรื่องกระดูก เรื่องเนื้อหนังเนาะ ก็อยากเบิ่งผลงานของเพิ่น ถ้าเบิ่งก่อน เมษา นมไข่แหละนะ เมษานะ คลอดง่ายๆ เด้อลูกเด้อ คลอดง่ายๆ เด้อ แซ่บอยู่บ่ หน้าเพิ่นบูดบูดเด้นี่ เป็นงัวหน้าบูดแฮง หน้าเฮ็ดอึ้งตึงอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ